โย ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องเบดีนะ หรือผมคูเปอร์เองวันนี้ก็มาอยู่ในเซิร์ฟนะครับผมเซิร์ฟเซิร์ฟที่ผมกำลังซุ่มทำอยู่นะ อ่า อันนี้อยากจะรีวิวระบบทั่วไปคร่าวๆเยอะๆอยู่นะ แต่ว่านั่นแหละคนทำคลิปเขาก็ไม่ให้รีวิวนะ มันยังไม่ถึงเวลาไง อ่ะจะมาพูดเรื่องตัวเกมหมก SAMP หรือว่าดิสหมก SAMP คนก็ถามกันว่าราคาเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็เรื่องว่าแบบว่าทั้งราคาแล้วก็ข้างในมีเหี้ยอะไรบ้าง อ่ะใต้ตอบเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องแบบตัวเกมใช่ไหม มาเป็นแบบตัวเกมแล้วก็เรื่องมันไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับโปรนะ ผมบอกเลยว่ามันไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับโปรนี่รับประกันได้เลย ไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับโปรเลย มีแต่พวกแบบของแต่งของอะไรพวกนี้ แล้วก็ของที่ใครหลายๆคนหาไม่ค่อยเจอนะครับ ผมจะมาวางไว้ให้ในหมก SAMP แล้วก็จะเป็นเรื่องของตัวเกมนะครับผมสองยศอ่ะยศคูเปอร์และยศ Zenser Zenser น่าจะน่าจะรู้จักกันดีนะครับในสาวก memory ทั้งหลายนะครับผมแล้วก็ เอ เอ็ม แซด นะครับผมแล้วก็ตอนนี้มามอร์แกน Zenser ไม่ค่อยได้อัพคลิปแต่ว่าคนที่เล่นนานๆน่าจะรู้จักน่าน่าจะรู้จัก Zenser นะครับส่วนตัวเกมที่ผมใช้ในตอนนี้คือตัวเกมของแซกนะครับผมแซกคือใครนะครับผมแซกก็คือหมู่เดียวกันกับ Zenser นะครับผมคนนี้ถ้าคนเล่นกันนานๆก็น่าจะรู้จักแซกอยู่นะครับแซกไม่ค่อยได้อัพคลิปเท่าไหร่นี่นี่คือตัวเกมแซกนะดูครับเป็นงานเป็นทางการเอาเรื่องนะอันนี้การ์ดจอผมก็ไม่ได้ดีเหมือนแต่ก่อนแล้วนะนี่ยังเล่นเล่นได้ลื่นๆเลยเห็นไหมอ่ะก็คือดิสหมก SAMP เนี่ยถามว่าราคาตอนนี้อยู่เท่าไหร่ตอนนี้ผมรับในราคาเต็มแล้วคือสองร้อยบาทนะครับผมปกติตอนแรกรับให้หนึ่งร้อยห้าสิบก็คือเป็นแปดคนแรกนะครับผมตอนนี้ผมรับตลอดแต่ว่ารับเป็นในราคาสองร้อยบาทก็จะมีทั้งตัวเกมทุกตัวเกมอยู่ในหมกนะครับ <coughs> เสียเป็นที่อะไรแล้วก็ของเซนเช่นกันของเซนตอนนี้อาจจะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบอยู่หรือเปล่าน่าจะนะครับผมขอเป็นที่อะไร <coughs> ขอแซบน้ำก่อนนะอ๋อพอได้บาดคอบาดใจนะครับก็ถามว่าของเซนเนี่ยคืออะไรนะครับของเซนเนี่ยก็จะเป็นตัวเกมบอกเช่นกันและคนที่มีคนที่จะได้แบบสิทธิพิเศษจากคนที่เข้ามาในดิสหมก SAMP แล้วเนี่ยจะได้ยศแล้วอย่างหนึ่งเลยก็จะได้พวกอ่าเป็นช่องต่างๆพวกสกายบ็อกแปลกๆนะครับผมสกายบ็อกนี้หรือว่าสกายบ็อกแบบ DirectX สามนะครับผม ดี เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ อะไรอย่างนี้แล้วก็พวกของทั่วไปที่ว่าผมไม่ได้เอามาลงทุกอย่างนะเอามาลงแค่ว่าผมเคยลองใช้หรือว่าของที่มันหาไม่ได้นะครับผมเอามาลงเอาไว้นะครับที่ไปเจอใน วี เค อะไรอย่างนี้ก็จะรวมถึงเรื่องแบบการที่คือว่าทำไมผมเป็นคนที่ว่าแต่ก่อนนะถามว่าใครเคยทักมาผมบ้างไหมมันมีนะครับขอเรื่องเอ่อฮัทหรือว่าขอเรื่องไอคอนออสนะครับผม อี โอ ดี หรือว่าของต่างๆผมให้หมดเลยนะไม่ใช่ผมหวงนะแต่รู้ไหมทำไมตอนนี้ผมต้องเก็บตังค์คุณเข้าใจไหมว่าผมอ่ะในอนาคตเนี่ยหรือตอนเนี้ยคือตอนนี้คือคือคืออนาคตของผมแล้วไงมาถึงอนาคตที่ผมต้องใช้เงินแล้วไง คือผมอ่ะคือคนปกติบางคนเนี่ยเขาทำงานใช่ไหมแล้วเขาก็เล่นเกมเพื่อเป็นแบบผ่อนคลายคลายเครียดของเขาใช่ไหมเขาเล่นเกมมาเขาได้ตังค์เขาก็เอาไปเติมเกมไปเล่นไปเล่นในไปตีตอรี่ตอรี่เสร็จไออาวุธแตกก็ไปเติมซื้ออะไรอย่างงี้ อ่ะ แล้วเขาพอเขาเบื่อเขาก็ไปทำงานแล้วเขาสามารถเอาเงินจากที่ทำงานเขามาเติมได้เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ขาดเหลืออะไรถูกไหมเติมเพื่อความสนุกถูกไหมอ่ะแต่ผมเนี่ยเคยเติมไหมผมเคยตอนที่ผมมีเงินใช้เยอะๆนะครับในช่วงนั้น แล้วก็ ช่วงนั้นผมไม่ค่อยใช้จ่ายอะไรด้วยไงผมเติมนะไม่ใช่ผมไม่เติมนะผมเติมแต่ตอนเนี้ยคือต้องจ่ายค่าห้องต้องซื้อบุหรี่ <laughs> กินข้าวข้าวอะไรนี่คือตอนนี้ผมตัวคนเดียวแล้วไง อ่าแล้วก็บางอย่างถ้าผมจำเป็นต้องหาเงินโดยงานอดิเรกของผมอะผมก็ต้องทำเพราะว่า ผมจะเล่นเกมเพื่อผ่อนคลายเดียวและตัวผมก็มีงาน แบบเงินก็ได้มันไม่พอมันไม่เพียงพอไงแล้วผมจะเอามาเวลามานั่งเล่นเกมทั้งวันโดยที่ผมไม่ได้เงินสักบาทจากเกมเลยมันจะรู้สึกแบบผมเสียเวลาชีวิตนึงเนี่ยไปเพื่อความสนุก โง่ๆอะครับเข้าใจใช่ไหม ผมเลยต้องทำแบบนี้ไม่ใช่ว่าผมเป็นคนขี้งกอะไรคนที่รู้จักผมนานๆก็น่าจะรู้อยู่ใช่ไหม นะครับใครที่สนใจอ่ะดิสหมกแซมสามารถติดต่อได้เลยนะครับผมก็คือดิสหมกแซมเนี่ยน่าจะรู้กันดีในคลิปที่แล้วนะอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมสามารถติดต่อกันมาได้เลย นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ลิงก์ไอ้ลิงก์เพจเอาไว้ก็คือให้ทุกคนน่ะไปติดตาม ไอ้ไปทักหาที่เพจแล้วก็ดิสหมกแซมนะดิสหมกแซมมันจะเป็นเรื่องหมกหมักตัวเกมเอาไว้นะครับผมตัวเกมแรงๆของผมที่ผมเคยเล่นในคูเปอร์หรือว่าของเซนหรือว่าของเนี่ยในอันนี้ของแซกนะครับของแซกนี่ใครอยากซื้อก็ทักได้นะครับ อันนี้ผมก็ช่วยขายให้น้องด้วยแต่น้องมันก็ไม่ได้ไม่ได้จะทำขายโดยเฉพาะไงแต่ว่าถ้าใครอยากได้จริงๆผมมาขายให้ได้นะครับ ของแซกนะครับเป็นวัยรุ่นเบิ้ลเกิลทำนะครับ โอเคครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่าเดี๋ยวผมจะไปรีวิวเซิร์ฟเพราะว่ามีคนจ้างรีวิวเซิร์ฟไงโอเคไว้เจอกัน